ดับทุกข์ด้วยอริยสัจสี่ ทางรอดจากใจที่เป็นทุกข์ เคยไหมคะ อยู่ดีๆ ใจก็รู้สึกเหนื่อย ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรหนัก บางวันก็เหมือนชีวิตว่างเปล่า เจอคนมากมาย แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยว บางครั้งเราหัวเราะต่อหน้าใครๆ แต่ข้างในกลับร้องไห้โดยไม่มีเสียง ความรู้สึกแบบนี้เราเรียกมันว่า ทุกข์ และมันไม่ได้เกิดกับแค่เรา แต่คือความจริงพื้นฐานของชีวิตมนุษย์ทุกคน แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือ พระพุทธเจ้าไม่ได้เพียงแต่ชี้ให้เราเห็นความจริงข้อนี้ พระองค์ยังมอบแผนที่ทางใจที่จะพาเราก้าวข้ามความทุกข์ไปสู่ความสงบเย็นได้จริง แผนที่นั้นก็คือ อริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ที่แม้จะฟังดูเรียบง่าย แต่มันลึกซึ้งและเปลี่ยนชีวิตใครหลายๆคนมาแล้ว บทความนี้จะพาเราไปดูแผนที่นั้นค่ะ ไม่ใช่เพื่อจำ แต่เพื่อเข้าใจและใช้ได้จริง เพราะทุกข์ไม่ได้เลือกคน แต่ทุกคนเลือกทางพ้นทุกข์ได้ ข้อที่หนึ่ง รู้จักทุกข์ เพราะทุกข์ไม่ใช่แค่ความเศร้า แต่มันอยู่ทุกที่ในชีวิต ในพระพุทธศาสนา คำว่าทุกข์ไม่ได้หมายถึงความเจ็บปวดหรือความเศร้าเสียใจเท่านั้น แต่มันรวมไปถึงความไม่สมหวัง ความเปลี่ยนแปลง ความพลัดพราก ความเหนื่อยหน่าย และแม้แต่สิ่งที่เราคิดว่าสุข ก็ยังแฝงทุกข์ไว้อยู่ ทุกข์ไม่ใช่แค่ความเศร้า แต่ความหมายของทุกข์นั้นก็คือความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจทุกอย่าง เช่น ความผิดหวังจากความรักที่ไม่สมหวัง ความรู้สึกว่างเปล่าท่ามกลางผู้คน ความเหนื่อยหน่ายในหน้าที่ที่ต้องทำซ้ำๆ การต้องพลัดพรากจากคนหรือสิ่งของที่เรารัก แม้แต่สุขที่ต้องคอยรักษาไว้ก็เป็นทุกข์ แม้แต่ความสุขที่ต้องพยายามควบคุมไม่ให้หายไป ก็ยังแฝงไปด้วยความทุกข์ที่เงียบๆ เห็นทุกข์คือธรรม ก่อนที่เราจะดับทุกข์ได้ เราต้องมองเห็นมันก่อน ต้องยอมรับว่าเรากำลังทุกข์ คนส่วนใหญ่ไม่ได้ทุกข์ เพราะชีวิตลำบาก แต่เพราะใจไม่ยอมรับความจริง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สรุปความทุกข์ทั้งปวง ก็คือความไม่เป็นไปตามใจปรารถนา เรื่องเล่าสอนใจเกี่ยวกับความทุกข์ มีชายคนหนึ่งอายุประมาณ สามสิบห้า ปี เป็นผู้จัดการในบริษัทเอกชนชื่อดัง เขามีเงินเดือนสูง มีรถ มีบ้าน และครอบครัวที่หลายๆคนอิจฉา แต่หลังเลิกงานในวันหนึ่ง เขานั่งเงียบในรถและร้องไห้ อยู่คนเดียวในลานจอดรถของบริษัท ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยคำถามที่เขาไม่เคยกล้าถามตัวเอง ทำไมฉันถึงเหนื่อยทั้งที่ดูเหมือนประสบความสำเร็จ ทำไมฉันรู้สึกโดดเดี่ยวทั้งที่มีคนรอบข้างมากมาย ชีวิตแบบนี้ฉันต้องการจริงๆ หรือแค่ทำตามค่านิยมของสังคม แม้ภายนอกเขาจะดูดีทุกอย่าง แต่ภายในกลับหลงทางและว่างเปล่า วันหนึ่ง เขาตัดสินใจปรึกษานักจิตวิทยาและเริ่มศึกษาธรรมะและค้นพบว่าต้นเหตุของความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่งานหรือครอบครัว แต่อยู่ที่ใจของเขายึดติดกับภาพลักษณ์มากกว่าความจริงของตนเอง เขาเริ่มปรับชีวิตใหม่ทีละน้อย ไม่ใช่ด้วยการลาออกหรือหนีปัญหา แต่ด้วยการจัดการใจ วิธีแก้ไขอย่างเป็นขั้นตอนของเขาก็คือ หนึ่ง ใช้สติมองเห็นเหตุแห่งทุกข์ เขาฝึกเจริญสมาธิ ไม่ใช่แค่นั่งสมาธิ แต่เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น ก่อนนอนถามตัวเองว่า วันนี้รู้สึกอย่างไร สังเกตความคิดที่ผุดขึ้น เวลาเหนื่อยหรือรู้สึกไม่พอใจ รู้สึกทันความหวัง เช่น อยากได้คำชมหรือกลัวความล้มเหลว พอเรารู้ทันใจ เราก็จะไม่เป็นทาสของมัน ข้อที่สอง ชายคนนี้ เขากลับมาทบทวนชีวิตด้วยไดอารี่ภาวนา เขาเขียนบันทึกประจำวัน แต่ละวัน วันละ ห้าถึงสิบ นาที โดยมีคำถามหลักๆว่า วันนี้ฉันรู้สึกอะไร ฉันทุกข์เพราะอะไร สิ่งที่ฉันกำลังทำมันตอบโจทย์หัวใจของฉันจริงหรือไม่ การเขียนนี้คือการสะท้อนใจและช่วยให้ทุกข์ที่คลุมเครือ กลายเป็นทุกข์ที่เข้าใจได้ ข้อที่สาม ใช้ธรรมะจัดการความคิด เขาศึกษาหลักอริยสัจสี่และพบว่าทุกข์เท่ากับผล ตัณหาเท่ากับเหตุ มรรคเท่ากับทางแก้ เขาค่อยๆเลิกเอาชีวิตไปผูกกับคำว่าต้องประสบความสำเร็จ หันมาโฟกัสว่า งานที่ทำยังมีคุณค่าอยู่ไหม ฉันได้เรียนรู้อะไรจากวันนี้ ฉันทำหน้าที่ของตัวเองดีพอหรือยัง เขาเปลี่ยนจากการไขว่คว้ามาเป็นการรับรู้และวางเบา ข้อที่สี่ ขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น เขาไม่ฝืนอีกต่อไป และยอมปรึกษานักจิตวิทยาอย่างเปิดใจ รวมถึงพูดคุยกับภรรยาและครอบครัวอย่างตรงไปตรงมา ว่าเขารู้สึกอย่างไร และต้องการอะไรจากชีวิต บางครั้งความเข้มแข็งที่แท้จริง คือการกล้ายอมรับว่าเราต้องการความช่วยเหลือ ข้อคิดจากเรื่องนี้ การทุกข์ไม่ใช่เรื่องผิด แต่การฝืนอยู่กับความทุกข์โดยไม่รู้จะทำอย่างไร คือเรื่องน่าเสียดาย ทุกข์ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการรู้จักตัวเอง การมีภายนอกที่ดี ไม่การันตีว่าข้างในจะเป็นสุข ทางออกไม่ได้อยู่ที่เปลี่ยนชีวิตเสมอไป แต่อยู่ที่การเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิต ข้อที่สอง หาสาเหตุของทุกข์หรือสมุทัย เพลิงที่เผาใจไม่ใช่โลกภายนอก แต่คือตัณหาที่ซ่อนอยู่ในใจของเราเอง ชีวิตไม่น่าจะลำบากขนาดนี้ คุณรู้สึกแบบนี้ไหม แต่เรากลับเหนื่อย เจ็บและผิดหวังอยู่ซ้ำๆ แม้จะพยายามเต็มที่แล้ว บางครั้งเราคิดว่าคนอื่นคือสาเหตุของความทุกข์ เจ้านายที่ไม่เข้าใจ คนรักที่ไม่ซื่อสัตย์ สังคมที่แข่งขัน แต่ความจริงแล้ว สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงตัวกระตุ้น ต้นตอที่แท้จริงอยู่ลึกกว่านั้น มันคือใจที่อยากของเราเอง ตัณหาไม่ได้แปลว่าความอยากธรรมดา แต่คือความอยากที่เผาใจ อยากจนทุกข์ อยากจนไม่เห็นความพอดี ยิ่งอยากยิ่งยึด ก็ยิ่งทุกข์ เราอยากใช้ชีวิตเป็นดั่งแผน แต่โลกไม่เคยเดินตามแผนของใคร เราอยากให้คนรักไม่เปลี่ยนใจ แต่ใจคนเปลี่ยนได้ทุกวัน เราอยากสำเร็จเร็วกว่าคนอื่น แต่กลับเครียดและเปรียบเทียบจนลืมว่าตัวเองมาถึงไหนแล้ว ตัณหาไม่ใช่ศัตรู แต่มันเป็นเหมือนไฟ ถ้าใช้ถูกก็ให้แสงสว่าง แต่ถ้าใช้ผิดก็เผาทุกอย่างในใจจนมอดไหม้ การรู้เท่าทันตัณหาจึงเป็นเสมือนการหาต้นเพลิง เพื่อจะได้ดับไฟให้ถูกจุด เมื่อเรามองเห็นว่าทุกข์เกิดเพราะเราอยากได้อยากเป็นอยากมี เราก็จะเริ่มคลายมือจากสิ่งที่เกาะแน่นโดยไม่รู้ตัว เรื่องเล่าชีวิตของพอลที่ยึดติดกับความสำเร็จจนลืมชีวิตจริง พอลเป็นหนุ่มวัย สามสิบสอง ปี ทำงานเป็นผู้บริหารในบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง เขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง ตั้งแต่เด็ก เขามีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนว่าต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในด้านการงาน เขาเชื่อว่าถ้าได้เป็นผู้นำจะมีชีวิตที่ดีที่สุด ทุกสิ่งที่เขาทำจึงหมุนรอบความสำเร็จในงาน การเลื่อนตำแหน่งและชื่อเสียงในสังคม ในวันหนึ่ง เขานั่งอยู่ในออฟฟิศตอนกลางคืนเพียงลำพัง บรรยากาศในห้องเงียบสงบ แต่ภายในเขารู้สึกกลับเหนื่อยล้า และไม่เคยมีความสุขเหมือนแต่ก่อน ทั้งที่เขาทำงานหนักทุกวัน กลับได้รับผลตอบแทนสูง มีทีมงานที่ภาคภูมิใจและครอบครัวที่รักเขามาก แต่แล้วเหตุการณ์หนึ่งก็ทำให้เขารู้ว่า ความสำเร็จทั้งหมดที่เขาเคยใฝ่ฝัน กลับไม่สามารถเติมเต็มใจเขาได้เลย เมื่อสองเดือนก่อน พอได้รับตำแหน่งที่เขาฝันถึงมาโดยตลอด เขาคิดว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการที่สุดในชีวิต แต่เมื่อเขานั่งลงในห้องทำงานใหม่ เขากลับพบว่าตัวเองรู้สึกเหงาและว่างเปล่า เขาต้องการเวลาพักผ่อนกับครอบครัว แต่กลับต้องไปเข้าประชุมดึกทุกวัน เหตุการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกว่าอะไรคือปัญหาคือ เมื่อเขาไปทานอาหารกับภรรยาและลูกในวันหยุด เขารู้สึกว่าทุกคนในครอบครัวพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แต่เขากลับนั่งเงียบและคิดถึงงานที่ต้องทำในวันจันทร์มากกว่า แม้ภรรยาจะถามว่า คุณจะไม่หยุดคิดเรื่องงานบ้างเลยหรอ แต่เขาก็แค่ยิ้มและพูดว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจัดการ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความเครียดและความไม่พอใจ พอรู้ตัวแล้วว่าเขากำลังหลงอยู่ในตัณหาหรือความอยากที่ไม่รู้จักพอ ที่มันทำให้เขาต้องวิ่งตามความสำเร็จที่ไม่เคยหยุดและไม่เคยมีวันพอ เมื่อพอตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เขาตัดสินใจเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง โดยเริ่มต้นด้วยการฝึกสติและทบทวนความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง เขาเริ่มตั้งคำถามว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ มันทำให้เรามีความสุขจริงๆ หรือแค่ทำตามแรงกดดัน พอเริ่มมองย้อนกลับไปว่าทุกความสำเร็จที่เขาได้รับ มันเกิดจากความพยายามที่ไม่เคยหยุด แต่ในบางครั้งก็ต้องถามตัวเองว่า การทำแบบนี้มันทำให้เรามีความสุขจริงๆหรือเปล่า เขาตั้งเป้าหมายที่มีความสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว พอเริ่มตั้งเป้าหมายใหม่ เช่น ตั้งเวลาทำงานที่ชัดเจน และตั้งเวลาพักผ่อนให้ตัวเองและครอบครัวอย่างจริงๆ เช่น การพาครอบครัวไปเที่ยวทุกเดือน หรือการตั้งเวลาออกกำลังกายทุกเช้า สามสิบ นาทีก่อนเริ่มทำงาน เขาเริ่มการปล่อยวางจากสิ่งที่ไม่สำคัญ เขาหยุดทุ่มเทให้กับการเลื่อนตำแหน่ง หรือการแสวงหาความสำเร็จที่เกินพอดี และเริ่มคิดอะไรใหม่ๆว่าการเป็นคนที่ดีในครอบครัวสำคัญกว่าการเป็นหัวหน้าที่เก่งที่สุดในบริษัท พอจึงตัดสินใจลดงานที่ไม่จำเป็นลง เช่น เลิกประชุมยาวนานเกินไป และให้ความสำคัญกับการนั่งทานข้าวกับลูกๆมากขึ้น เขาฝึกการขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ พอเริ่มเขียนสมุดขอบคุณทุกวันว่าเขาเริ่มขอบคุณทุกสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตของเขา เขาเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ เช่น เวลาที่ไม่ได้อยู่กับครอบครัว เวลาได้มีสุขภาพดี หรือแม้แต่การได้พักผ่อนในช่วงวันหยุด เขาฝึกใจให้รู้จักพอ เขาเริ่มฝึกคำว่าพอด้วยการกำหนดขอบเขตว่าเขาทำงานเพื่อเพียงพอ และที่จะให้ชีวิตมีความสุข ไม่ต้องทำมากเกินไปจนลืมดูแลตัวเอง ข้อคิดจากเรื่องนี้ ความทุกข์ที่พอเผชิญเกิดจากการที่เขายึดติดกับตัณหาหรือความอยาก ที่ไม่รู้จักพอ เขาต้องการทั้งความสำเร็จในหน้าที่การงาน และชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่เขาต้องการมากเกินไป กลับทำให้เขามองข้ามความสุขที่มีอยู่แล้วในชีวิต เพราะฉะนั้น การที่เขาเริ่มรู้ตัวทันตัวเองและรู้จักพอใจในสิ่งที่มีอยู่นั้น รู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดและใช้เวลามากขึ้นกับสิ่งนั้น การไม่ยึดติดกับความอยากจะทำให้ชีวิตนั้นกลับมามีความสุขและสมดุลมากขึ้น ข้อที่สาม เชื่อว่าทุกข์ดับได้หรือนิโรธ การไม่มีทุกข์ไม่ใช่แค่ฝัน แต่มันเป็นไปได้ เมื่อเรารู้แล้วว่าชีวิตนั้นมีทุกข์ ทุกข์เกิดจากตัณหา เกิดจากความอยากที่ไม่รู้จักพอ และคำถามต่อไปก็คือ เราจะอยู่กับทุกข์ยังไง โดยไม่ให้มันเผาใจเราอีก คำตอบก็คือ นิโรธ ซึ่งหมายถึงการดับทุกข์ ไม่ใช่การหลบหนี ไม่ใช่การกดทับ หรือการความเป็นไปได้ที่จะหลุดพ้นจากวงโคจรของความอยาก ความยึด และความวุ่นวายใจ นิโรธ คืออะไร นิโรธในทางธรรมหมายถึงสภาวะที่ใจไม่ถูกทุกข์ครอบงำอีกต่อไป ไม่ใช่ไม่มีปัญหา แต่ใจนั้นไม่ทุกข์กับปัญหาอีกแล้ว มันคือความเบาสบายที่เกิดจากการปล่อยวางอย่างเข้าใจ ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือความรู้ทันจนใจวางได้เอง วิธีฝึกใจให้เริ่มเข้าสู่นิโรธ ฝึกสังเกตสิ่งที่ใจยึดไว้เกินพอดี ลองถามตัวเองทุกวันว่า วันนี้เราเหนื่อยเพราะงาน หรือเหนื่อยเพราะต้องเก่งตลอดเวลา ทุกข์เพราะแฟนห่าง หรือเพราะใจยึดว่าเขาต้องอยู่เพื่อเติมเต็มเรา แค่สังเกตความยึดในใจก็เริ่มเบาบางลงโดยไม่ต้องฝืนปล่อย ฝึกปล่อยวันละหนึ่งอย่างเล็กๆ อาจเริ่มจากการปล่อยความคาดหวัง ปล่อยการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น ปล่อยนิสัยที่อยากควบคุมทุกอย่าง ทำเป็นธรรมเนียมใจ ทุกคืนก่อนนอน เปลี่ยนคำถามจากทำอย่างไรให้หายทุกข์เป็นวันนี้วางอะไรได้บ้าง ความพยายามจะจัดการเรื่องทุกข์อาจยิ่งสร้างทุกข์ ลองวางบางอย่างแล้วเฝ้าดูผลด้วยใจที่นิ่งบ้าง เรื่องเล่า มายเป็นสาวออฟฟิศวัย ยี่สิบแปด ปี เธอทำงานด้านการตลาดออนไลน์ รักแฟชั่นและเทคโนโลยีมากๆ วันหนึ่ง โทรศัพท์รุ่นใหม่เพิ่งเปิดตัว มายเห็นรีวิวแล้วรู้สึกว่าต้องมีให้ได้ และเพื่อนในกลุ่มก็ทยอยซื้อกันแล้ว ทุกคนลงสตอรี่โชว์ของใหม่กันหมด มายใช้โทรศัพท์รุ่นเดิมมาเกือบสามปี มันยังใช้งานได้ดี แค่ไม่หรู ไม่ลื่น ไม่ใหม่ แต่พอเห็นคนอื่นมี เธอก็รู้สึกว่าเราล้าหลังไม่ทันกระแส จนเริ่มร้อนรุ่มในใจว่า เราดูเชยไปไหม เขาจะมองว่าเราตามไม่ทันหรือเปล่า ถ้ามีเครื่องใหม่คงมั่นใจขึ้นเวลาพรีเซนต์งาน ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว มายไม่มีเงินพอจะซื้อทันที แต่ต้องผ่อนและเบียดค่าใช้จ่ายเดือนหน้า เธอลังเลอยู่นานจนเกือบจะกดสั่งซื้อแล้ว แต่ก่อนจะกด เธอหลับตาถอนหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า เราต้องการโทรศัพท์นี้หรือแค่ต้องการรู้สึกว่าตัวเองมีค่า เธอเริ่มสังเกตว่าสิ่งที่ทำให้เธอทุกข์ตอนนี้ไม่ใช่โทรศัพท์เครื่องเก่า แต่คือความรู้สึกขาด ความอยากให้คนอื่นเห็นว่าเราเท่ทันสมัยและมีค่า เธอวางมือถือไว้แล้วเดินไปล้างจาน เสียงน้ำที่ไหลเบาๆกับความรู้สึกที่เบาขึ้นอย่างประหลาดใจนั้น ทำให้เธอรู้ว่า อ๋อ ไม่ได้ซื้อก็ไม่ตาย ความรู้สึกมันอยากมาแล้วมันก็ไป ไม่ต้องดับความอยาก แค่ไม่ต้องวิ่งตามมันทุกครั้ง วันนั้นเธอไม่ได้ซื้อโทรศัพท์ แต่เธอได้ของใหม่ชิ้นหนึ่ง คือใจที่ว่างเป็น ข้อคิดจากเรื่องนี้ บางครั้งทุกข์ไม่ได้มาจากสิ่งที่ขาดจริงๆ แต่มาจากความอยากที่ใจไปยึด นิโรธไม่ใช่การได้มาทุกอย่าง แต่คือการรู้ว่าไม่จำเป็นต้องได้ทุกอย่าง ใจถึงจะเบาและก็เป็นอิสระได้ วิธีฝึกใจแบบไมล์ ก่อนตัดสินใจซื้อสิ่งใหญ่ๆ เขาถามตัวเองว่าเราต้องการสิ่งนี้จริงๆ หรือแค่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเรามี เราขาดสิ่งนี้จริงๆ หรือแค่ใจแค่กำลังเหงา รอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนซื้อของที่ไม่จำเป็น ทุกความอยากนั้นมีอายุสั้น ถ้ารอได้ใจจะกลับมานิ่งขึ้น อีกข้อคือการดูความอยากโดยไม่ต้องตัดสินมัน ถ้าเห็นว่ามีความอยากก็ไม่ต้องดู ไม่ต้องห้าม แค่ดูเฉยๆ การเห็นคือจุดเริ่มต้นของการวาง นิโรธคือการหยุดวงจรของความอยากโดยไม่ต้องห้ามมัน เห็นมันอย่างเข้าใจ และไม่เข้าไปเติมมัน ใจจะกลับมาสงบแม้ในวันที่ยังมีของที่อยากได้อยู่เต็มตลอดเวลา สรุปธรรมะใจความ นิโรธนั้นไม่ใช่การหนีทุกข์ แต่คือการเข้าใจว่าความทุกข์อยู่ได้ไม่นาน หากเราไม่เติมเชื้อไฟ ไม่ใส่มัน ไม่ยึดมัน ไม่อยากเพิ่ม หรือไม่ผลักไส ใจก็จะสงบอย่างเป็นธรรมชาติ ข้อที่สี่ เดินตามทางพ้นทุกข์หรือมรรค ทางสายกลางคือทางรอดของใจ เมื่อเราเห็นว่าทุกข์มี รู้ว่าเหตุแห่งทุกข์คือความอยาก และเชื่อว่าทุกข์สามารถดับได้ แต่สิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องลงมือเดินทาง ลงมือทำ ไม่ใช่เดินตามใคร แต่คือเดินเข้าหาตัวเองผ่านการฝึกฝนชีวิตแบบมีสติ พระพุทธเจ้าเรียกทางนี้ว่าอริยมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปด ไม่ใช่ทำบนหิ้ง แต่คือเครื่องมือเปลี่ยนชีวิต สัมมาทิฏฐิคือเห็นถูก มองโลกตามความเป็นจริง ไม่หลงว่าทุกอย่างถาวร สัมมาสังกัปปะ ดำริถูก คือคิดดีมีเมตตาไม่อาฆาตหรือคิดร้าย สัมมาวาจา พูดดีมีสติไม่พูดทำร้ายไม่โกหก สัมมากัมมันตะ คือการทำความดีไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น สัมมาอาชีวะ คือเลี้ยงชีพสุจริต ไม่ทำร้ายใครเพื่อผลประโยชน์ สัมมาวายามะคือความเพียรในการละชั่ว สร้างดี รักษาใจ สัมมาสติคือรู้ทั่วทั้งพร้อม ไม่หลงไม่เผลอ ไม่พาใจไปติดกับอดีตหรืออนาคต สัมมาสมาธิ ใจมั่น นิ่ง สงบ อยู่กับปัจจุบัน ทางนี้ไม่ต้องเดินให้เร็ว แต่ใครก็ตามที่เริ่มเดิน คือเริ่มพ้นทุกข์แล้ว เรื่องเล่าสอนใจ เชฟร้านอาหารที่เปลี่ยนทางเดินชีวิต อาจเป็นเชฟวัย สี่สิบ ปี เจ้าของร้านอาหารเล็กๆที่เคยเป็นที่นิยมในเมือง เขาทุ่มเทกับงานมาก วันหนึ่งเกิดปัญหาใหญ่ พนักงานลาออก ลูกค้าคอมเพลน ยอดขายตก และชีวิตครอบครัวเริ่มร้าว เขาเครียดจนคิดอยากเลิกทำร้านไปเลย เพราะรู้สึกว่าชีวิตไม่เป็นไปอย่างที่คิด ทุกอย่างพังหมด แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะเดินผ่านร้านหนังสือ เขาสะดุดตากับหนังสือเล่มหนึ่งว่า ทางพ้นทุกข์ไม่ใช่ทางลัด แต่คือทางเดิน เขาเปิดอ่านและพบคำว่ามรรคแปด มันเป็นวิธีการเปลี่ยนจากภายในที่ทำได้จริง เขาเริ่มฝึกทีละเล็ก คือหยุดพูดบ่นกับลูกน้อง ก็คือสัมมาวาจา เขาเริ่มทำบัญชีอย่างซื่อสัตย์แม้จะขาดทุน คือสัมมาอาชีวะ พยายามมองลูกค้าที่ตำหนิด้วยความเข้าใจ สัมมาทิฏฐิ หยุดเช็คมือถือขณะทำอาหาร สัมมาสมาธิ ตื่นเช้ามาหายใจลึกๆ และตั้งใจว่าวันนี้จะทำเต็มที่ สัมมาวายามะ เขาใช้หลักธรรมมรรคแปดมาช่วยในการแก้ไขปัญหาต่างๆ จากเชฟที่เคยใช้ชีวิตแบบฝืนและวิ่งตลอดเวลา เขากลายเป็นคนที่ทำอาหารด้วยใจสงบ ลูกค้ากลับมาเพราะรสชาติเดิม แต่น้ำเสียงเขาเปลี่ยน ความเมตตาในสายตาก็เปลี่ยน เขาบอกว่าร้านยังเล็กเหมือนเดิม รายได้ยังไม่เยอะ แต่ใจผมไม่ได้เล็กอีกต่อไปแล้ว จากข้อคิดเรื่องนี้ เราไม่ต้องรอให้ปัญหาหมดไปถึงจะมีความสุข แต่เราสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ท่ามกลางปัญหาได้ มรรคแปดคือเส้นทางที่สอนให้เราฝึกอย่างมีสติทุกวัน เมื่อใจเปลี่ยนแล้ว โลกก็เปลี่ยน ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนและมีความสุขมากขึ้น การฝึกมรรคในชีวิตประจำวันเราสามารถเริ่มได้ทันที อันดับแรก เริ่มจากข้อเดียวที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือ ฝึกพูดให้ดีขึ้นทุกวัน ก็คือสัมมาวาจา สอง การฝึกตั้งเป้าหมายประจำวันได้วันละหนึ่งอย่างที่ไม่เบียดเบียนตนเอง คือสัมมาวายามะ สาม ฝึกสติก่อนนอน ก่อนนอนทุกคืนถามตัวเองว่าวันนี้เราได้วางอะไรลงบ้าง วันนี้เราทำสิ่งใดด้วยความรู้สึกตัวหรือเปล่า ข้อที่สี่ เขียนมรรคหนึ่งข้อที่เราฝึกในสัปดาห์นี้ เช่น สัปดาห์นี้จะไม่พูดประชดประชันใครเลย หรือจะฟังลูกน้องโดยไม่ขัด มรรคคือทางเดินไม่ใช่เวทมนต์ เดินช้าได้ พักได้ ถอยได้ แต่ขอให้ยังเดิน เพราะทุกก้าวที่ฝึกคือก้าวที่พาใจเรานั้นพ้นทุกข์ จากบทความเรื่องอริยสัจสี่ที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้ ทุกข์อาจจะเป็นของเก่า แต่ใจเรานั้นถ้าเราได้ฝึกฝนด้วยหลักอริยสัจสี่แล้ว ใจของเราก็จะใหม่ และเราสามารถสร้างได้ทุกวัน ในโลกที่เปลี่ยนเร็วมากขึ้น ความวุ่นวายในโลกก็มากขึ้น และกดดัน เราทุกคนอาจจะเคยรู้สึกว่าใจเรานั้นเล็กเกินไปสำหรับโลกใบนี้ แต่ความจริงแล้วก็คือว่าไม่ว่าโลกจะใหญ่แค่ไหน ถ้าใจรู้ทาง ใจก็จะไม่หลง อริยสัจสี่ไม่ใช่แค่หลักธรรมของพระพุทธเจ้าเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน แต่มันคือคู่มือชีวิตที่ยังทันสมัยเสมอ เพราะทุกข์ของคนเรานั้นยังมาจากสิ่งเดิมๆ ก็คือความอยากความยึด ความไม่เข้าใจตนเอง เราไม่ต้องหนีไปป่า ไม่ต้องไปเป็นนักบวช ไม่ต้องสมบูรณ์พร้อม แค่เริ่มรู้ว่าใจเรากำลังทุกข์ เริ่มมองให้เห็นว่าอะไรทำให้ทุกข์เกิด เริ่มเชื่อว่าเราสามารถหยุดมันได้ แล้วเดินไปทีละก้าว ด้วยการมีสติและเมตตาในแต่ละวัน ทุกครั้งที่เราไม่หลงตามอารมณ์ ทุกครั้งที่เราเลือกวางมากกว่าแบก ทุกครั้งที่เราเข้าใจมากกว่าตัดสิน เรากำลังเดินบนทางแห่งมรรค และทุกย่างก้าวกำลังพาเราเข้าไปใกล้ความสุขที่ไม่ต้องพึ่งอะไรนอกจากใจที่รู้เท่าทัน ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ ไม่ต้องรอให้พร้อม เพียงใจเริ่มเห็น ก็เริ่มพ้นทุกข์ได้แล้ว เดี๋ยวนี้